ก่อนหน้านี้เคยมีวิดีโอเล่าประวัติบาร์บี้และน้องสาวของบาร์บี้อย่างเชลซี ในคลิปนี้จะมาพูดถึงน้องสาวคนที่สองของครอบครัวโรเบิร์ต นั่นก็คือ Skipper โรเบิร์ต ซึ่งเรื่องราวของเธอในคลิปนี้จะโฟกัสประวัติของเธอในฐานะตัวละครตุ๊กตาเป็นส่วนใหญ่ Skipper เมดิสันโรเบิร์ตหรือ Skipper โรเบิร์ตเป็นตุ๊กตาที่ถูกสร้างเพื่อให้มาเป็นสมาชิกในครอบครัวคนแรกของบาร์บี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เธอเป็นน้องสาวของบาร์บี้ คาแรคเตอร์ของเธอเป็นที่รู้จักกันในฐานะน้องสาวพังบาของบาร์บี้ ผู้มีความไฮเทค มีความหลงใหลในอุปกรณ์และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่เธอจะใช้เวลาส่วนใหญ่กับอุปกรณ์เหล่านั้น และมีชื่นชอบการฟังเพลงแนวแนวเพลงสมัยใหม่ของวัยรุ่น เป็นเด็กผู้หญิงวัยรุ่นที่มีรสนิยมแนวๆตามเทรนด์วัยรุ่นแตกสาวเลยก็ว่าได้
Skipper อยากจะเห็นม้าด้วยไหม
พวกเธอไปกันเถอะ ฉันต้องอัปเดตบล็อกของฉันน่ะ
เธอเคยรักม้านี่นา ตอนเธอเด็กกว่านี้เราแยกเธอจากมันไม่ออก
แหม คนเราเปลี่ยนกันได้ และตอนเนี้ย ฉันก็สนใจแต่อเทคคอน ทดลองอุปกรณ์ล่าสุด ขณะที่ฉันอยู่นี่ แล้วก็ฟังเสียงวัวร้องด้วย
ในนิยายระบุว่าเธอเข้าเรียนที่โรงเรียน Baker Elementary และต่อมาก็ได้ไปเรียนที่ Central Junior High School Skipper ถูกสร้างขึ้นช่วงเวลาไล่เลี่ยกับตุ๊กตาชื่อมิสที่เป็นเพื่อนคนแรกของบาร์บี้ เพื่อต่อต้านคำวิจารณ์ที่กล่าวว่าอ้างว่าตุ๊กตาบาร์บี้เป็นสัญลักษณ์ทางเพศ ซึ่งก็คือการที่บาร์บี้เป็นตุ๊กตาตัวละครผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้มีเรื่องราวพื้นเพหรือเรื่องราวเครือข่ายสังคมใดๆและการมาของ Skipper ก็ตอบสนองต่อคำเรียกร้องที่แฟนๆต้องการให้ตุ๊กตาบาร์บี้มีลูก แต่อย่างไรก็ตามแทนที่จะแต่งงานแล้วออกตุ๊กตาบาร์บี้ที่เป็นรุ่นตั้งครรภ์ซึ่งจะทำให้เธอดูเป็นแม่บ้านเกินไป บริษัทแมทเทิลจึงได้สร้าง Skipper ขึ้นมาในฐานะน้องสาวคนเล็กของบาร์บี้แทน Skipper จึงถือเป็นสมาชิกในครอบครัวคนแรกของบาร์บี้ที่ถูกปล่อยออกขาย
You've all met Mattel's famous Barbie, Ken, Midge, and Alan, but you haven't met Skipper. She's Barbie's little sister, and she has
จุดกำเนิดของ Skipper เริ่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ตุ๊กตา Skipper ตัวแรกถูกปล่อยในรุ่น Skipper Barbie's Little Sister ซึ่งมีทั้งเวอร์ชั่นผมสีบลอนด์และผมสีน้ำตาลเข้ม และในช่วง หกถึงเจ็ด ปีแรกของการขายตุ๊กตา Skipper ในตลาด เธอจะมักถูกผลิตออกมาในผมสีบลอนด์เสียส่วนใหญ่ ทำให้แฟนๆในช่วงนั้นติดตากับ Skipper ผมบลอนด์ เช่น รุ่น Dramatic New Living Skipper และ Funtime Skipper ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้มีการปล่อยรุ่น Malibu Skipper ที่ได้มีการปรับสีโทนผิวให้มีผิวเกรียมจากแสงแดด และตัวตุ๊กตาสามารถบิดเอวได้ หน้าเธอมีลักษณะที่ใหม่เหมือนกับรุ่น Living Skipper ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ว่าจะมีริมฝีปากที่เต็มอิ่มมากกว่า
Meet new growing up Skipper. She's two dolls in one. Because when you turn her arm, you can make her change instantly from a little girl.
ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มีการปล่อยรุ่น Growing Up Skipper ที่เมื่อหมุนแขนตุ๊กตาก็จะมีลูกเล่นที่ทำให้หน้าอกของตุ๊กตาใหญ่ขึ้น ซึ่งนำไปสู่ข้อโต้แย้งมากมายที่วิจารณ์ในหนังสือพิมพ์คือ ถ้าแขนของ Skipper ถูกหมุน ตุ๊กตาจะสูงขึ้นหนึ่งนิ้ว และหน้าอกก็จะสามารถปรับให้อกเล็กหรืออกใหญ่ได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า Skipper เปลี่ยนรูปลักษณ์ทั้งหมดของเธอในรุ่น Super Teen Skipper เธอมีร่างกายใหม่ซึ่งมีหน้าอกเล็กถาวร และแม่พิมพ์หน้าตุ๊กตาที่ออกแบบให้เธอดูโตขึ้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า รุ่น Hot Stuff Skipper ได้ปล่อยออกมา ซึ่งมีแม่พิมพ์หน้าใหม่ที่ได้เพิ่มลักยิ้มและหน้ายาวขึ้น Skipper มีการเปลี่ยนโฉมอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ด้วยการเปิดตัวรุ่น Teen Fun Skipper ด้วยรูปร่างใหม่ที่สูงขึ้นและมีทรวดทรงมากขึ้น เอวของเธอยืดหยุ่น และหน้าอกของเธอก็ใหญ่ขึ้นเล็กน้อย ดวงตาของเธอก็ขยายขึ้นเช่นกัน ทำให้เธอดูราวกับการ์ตูน ตุ๊กตาสกิปเปอร์ในช่วงนี้เธอดูเหมือนจะเป็นเด็กวัยรุ่นอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบห้า ปี ต่อมาสกิปเปอร์ก็ได้ถูกปรับโฉมแม่พิมพ์หน้าใหม่ ให้มีตาเล็กลงในรุ่น Pizza Party แต่ก็ยังเป็นรูปร่างในแบบเดียวกันกับรุ่น Teen Fun Skipper นักสะสมหลายคนเชื่อว่าแม่พิมพ์หน้าของรุ่น Pizza Party เป็นแม่พิมพ์หน้าที่สวยที่สุด ก็คงเป็นที่ยอดนิยมที่สุดของสกิปเปอร์ เพราะเป็นแม่พิมพ์หน้าที่เหล่านักสะสมหลายคนตามล่ากันและพลิกแผ่นดินกันพอสมควร ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ สกิปเปอร์รุ่นวินเทจรุ่นแรกสุดได้ถูกแมทเทลนำกลับมาผลิตอีกครั้ง ซึ่งผลิตขึ้นเป็นพิเศษสำหรับเอาใจเหล่านักสะสม เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของการเปิดตัวตุ๊กตาสกิปเปอร์ ซึ่งแทนที่วัสดุการใช้จะเป็นพลาสติกไวนิลทั่วไป แต่รุ่นนี้ได้ใช้วัสดุเป็นเซรามิกในการสร้างแบบร่างกาย รุ่นนี้เธอสวมชุดสีน้ำเงินที่อิงมาจากเซตเสื้อผ้ารุ่น Happy Birthday ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ต่อมา Mattel ก็ได้นำสกิปเปอร์ยุควินเทจกลับมาผลิตเป็นครั้งที่สองในปี สองพันเจ็ด โดยครั้งนี้เปิดตัวขายเป็นชุด gift set ที่ในเซตนั้นก็มาพร้อมกับบาร์บี้ในลุคผมหางม้าแบบวินเทจ ในที่สุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตุ๊กตารุ่น Teen Skipper ก็ได้รับการเปิดตัว เธอมีรูปร่างโฉมใหม่อีกครั้งและตอนนี้ก็ส่วนสูงเกือบเท่ากับพี่สาวของเธอ เพราะขาของเธอซึ่งตอนนี้จะดูยาวและเรียวเล็ก อย่างไรก็ตามสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือแม่พิมพ์หน้าใหม่ของสกิปเปอร์เธอดูไม่เหมือนเด็กอีกต่อไป แต่ก็ดูเหมือนเด็กผู้หญิงที่กำลังจะกลายเป็นผู้หญิงโตเต็มวัยมากกว่า ซึ่งดูเหมือนว่าจะราวๆอายุ สิบหก ปี
Teen Skipper, that's who. Totally trendy, hipster jeans, coolest sneakers on the scene. Catch some rays by the beach.
Hot swimsuit underneath.
ในปี สองพันเก้า Skipper ได้ปรากฏตัวอีกครั้งโดยเป็นส่วนหนึ่งของรุ่นตุ๊กตาแนวแคมปิ้ง เธอยังคงมีแม่พิมพ์ใบหน้าแบบเดียวกับตุ๊กตา Skipper รุ่นล่าสุด แต่เพิ่มเติมตรงจะมีการวาดตาให้เหมือนการเหลือบมองจากด้านข้าง เธอมาในผมสีบลอนด์ไฮไลท์สีม่วง แต่ลักษณะเด่นอีกประการของ Skipper รุ่นนี้ คือความสูงที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดของเธอ ซึ่งคล้ายกับตุ๊กตา Skipper จากช่วงปลายทศวรรษที่ แปดสิบ และต้นทศวรรษ เก้าสิบ ที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้มากกว่า ต่อมาในปี สองพันสิบ ห้าง Target ได้ออกขายเซ็ตตุ๊กตาเจ้าสาวรุ่น Barbie I Can Be ซึ่งได้มีตุ๊กตา Skipper ปรากฏตัวในฐานะเพื่อนเจ้าสาวพร้อมกับตุ๊กตาเคลลี่ โดยมีบาร์บี้และเคนเป็นเจ้าสาวและเจ้าบ่าว ตุ๊กตา Skipper ตัวนี้มีความสูงและรูปร่างเหมือนกันกับตุ๊กตาแคมปิ้งรุ่นก่อนๆ
Introducing Barbie and her sisters. Barbie. Big Sister Teen.
Techie cool.
Stacy. Sports rule.
I want to be just like Barbie.
ต่อมาตุ๊กตา Skipper ในปีประมาณ สองพันสิบเอ็ด ดูเหมือนจะมีอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปี การปรับโฉมครั้งนี้ปรับให้เธอมีผมสีน้ำตาลและมีไฮไลท์สีน้ำเงินแดงหรือสีม่วง ซึ่งเห็นได้ชัด จากการมาของรุ่น My Fab Sister ที่เป็นรุ่นที่ Mattel ได้รีแบรนด์เรื่องราวของครอบครัวบาร์บี้หลายอย่าง เช่น เปลี่ยนชื่อน้องสาวคนเล็กของบาร์บี้จากเคลลี่เป็นเชลซี และปักหลักให้ผมของ Skipper เป็นสีน้ำตาลสีเดียว เพราะเมื่อก่อนผมของเธอจะเป็นที่จดจำในลุคสาวผมบลอนด์ และเป็นปีที่ Mattel ได้มอบบุคลิกใหม่ๆให้กับน้องสาวของบาร์บี้ทุกคน โดยที่ Skipper จะชอบเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งบางครั้งก็มาพร้อมกับ iPod หรือสมาร์ทโฟน Skipper ยังถูกระบุว่าเป็นคนเงียบๆขรึมๆ และเธอก็มีความสนใจในการถ่ายภาพเชิงสร้างสรรค์ เธอยังมีความรับผิดชอบและมักจะคอยดูแลน้องสาวของเธอ อย่างเชลซีและสเตซี่อยู่บ่อยครั้ง ดังนั้นเธอจึงมีธุรกิจเล็กๆในการรับเลี้ยงเด็ก เพราะในปี สองพันสิบแปด Mattel ได้เปิดตัวรุ่น Baby Sister ที่สร้างเรื่องราวของตุ๊กตารุ่นนี้ว่า Skipper อยู่ในฐานะผู้นำของทีมเหล่าวัยรุ่นมัธยมปลายที่ทำงานรับเลี้ยงเด็ก ดูแลทารกและเด็กเล็กในหลากหลายสถานการณ์ ซึ่งมีสมาชิก เจ็ด คนที่ Mattel ยังไม่ให้การตั้งชื่อ เช่นเดียวกับบาร์บี้ Skipper ก็มีเพื่อนฝูงมากมาย หรือถ้าจะพูดให้ชัดคือ Mattel ก็ได้สร้างตุ๊กตาที่มอบคาแรคเตอร์ให้เป็นตัวละครตุ๊กตาที่มาเป็นเพื่อน Skipper ได้แก่ สกูตเตอร์ เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ริกกี้ เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ฟลัฟ เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทิฟ เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง จิงเจอร์ เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก สกอต แฟนคนแรกของ Skipper เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คอตนี่ เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เควิน แฟนคนที่สองของ Skipper เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นิกกี้ เพื่อนชาวแอฟริกันอเมริกันคนแรกของเธอ เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้ ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซักส์แฟนคนที่สามของเธอที่ตอนแรกวางแผนจะปล่อยมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่สุดท้ายก็ถูกยกเลิกไป ทีนี้ก็มาในส่วนของสื่อภาพยนตร์ของบาร์บี้กันบ้างว่า เธอไปปรากฏตัวในภาพยนตร์หรือซีรีส์เรื่องไหนบ้าง ซึ่งในทุกๆสื่อคอนเทนต์ที่เธอไปปรากฏ เธอก็ยังคงลักษณะนิสัยความเป็นสาววัยรุ่นรักดนตรีและอุปกรณ์ไฮเทคแบบเดียวกันในทุกสื่อที่เธอไปปรากฏ เธอปรากฏตัวครั้งแรกในเรื่อง Barbie A Perfect Christmas ในปี สองพันสิบเอ็ด
สองสามสี่
ในหนังสั้นเรื่อง Barbie A Camping We Will Go
ใช่ กลางแจ้งจริง ๆ ด้วย
ในซีรีส์เรื่อง Barbie Life in the Dream House ในปี สองพันสิบเอ็ด
Barbie, how many times have you talked to Ken today?
ในเรื่อง Barbie and Her Sisters in a Ponytails ปี สองพันสิบสาม ในเรื่อง Barbie and Her Sisters in the Great Puppy Adventure ปี สองพันสิบห้า ในเรื่อง Barbie and Her Sisters in a Puppy Chase ปี สองพันสิบหก ในเรื่อง Barbie Dolphins Magic ปี สองพันสิบเจ็ด ในซีรีส์ Barbie Dreamhouse Adventure ปี สองพันสิบเจ็ด ในเรื่อง Barbie Princess Adventure ปี สองพันยี่สิบ ในเรื่อง Barbie and Chelsea The Lost Birthday ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเรื่อง Barbie Big City Big Dreams ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในซีรีส์ Barbie It Takes Two ปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมดนี้ก็คือประวัติน้องสาวคนโตของบาร์บี้ที่เล่าตั้งแต่คาแรคเตอร์ที่ถูกแมทเทลตั้งให้ รวมถึงจุดเริ่มต้นของเธอในฐานะของเล่นตัวละครหนึ่ง ว่าตั้งแต่มีการสร้างเธอมา เธอมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในฐานะของเล่น ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช anel นี้ และถ้าอยากทราบประวัติตัวละครในแบรนด์บาร์บี้ ไม่ว่าจะเป็นหนังและตุ๊กตาสามารถคอมเมนต์บอกได้